วันนี้ผมจะมาเขียนโค้ดจากโจทย์นะครับผม ขั้นแรกนะครับ ใส่ sharp include stdio.h นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรทั้งหมดภายในโปรแกรมครับผม มี i m k และก็ a ครับ ทั้งหมดให้เป็น int i ให้เท่ากับ 0 นะครับ ขั้นที่ 2 จะใช้ while นะครับ i เท่ากับลบ 1 เพื่อให้ลูปนี้วนเป็น infinity นะครับ ในคำสั่ง while จะมี printf แสดงข้อความของแม่สูตรคูณนะครับ แล้วก็มี scanf เพื่อรับค่าครับผม และก็คำสั่งทำซ้ำ for นะครับ จะให้ a เท่ากับ 0 แล้วก็ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ 12 แล้วก็ a บวกเพิ่มทีละ 1 นะครับ ให้ตัวแปร k เท่ากับ m คูณในวงเล็บแล้วก็ a บวก 1 ครับผม จะ print f แสดงข้อความเป็นผลลัพธ์ครับผม ของแม่สูตรคูณนะครับ และก็ในลูป while จะมี i บวกบวกกำหนดไว้นะครับ แล้วก็มีคำสั่งเฉพาะของ sharp include window.h นะครับ เป็นคำสั่งหน่วงเวลาครับผม sleep 10 วิครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเป็นคำสั่งเคลียร์หน้าจอครับ เป็น system cls ผลการรันโปรแกรมนะครับ ผมจะใส่เป็นแม่ 9 ครับผม ก็จะแสดง ผลลัพธ์ตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึง 13 เลยนะครับ แล้วก็หน่วงเวลา 10 วิครับผม เพื่อรอเคลียร์หน้าจอครับ